น้องลิ้ว ผีลิ้ว ลูกลิ้ว ล้านลิ้ว ไอลิ้ว มาแล้ว มาแล้ว นางสาวกนกพิชชา เอ็งชวน หรือนิ่มนวล เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เด็กบานบานทำงานด้วยใจ มีอะไรเรียกได้ทุกเวลา ข้อเสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อพัฒนาหมู่ที่สองของเรา วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวคู่ห้า กา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นางสาวกนกพิชชา เอ็งชวน สกุลเดิม นิ่มนวล ที่หลายคนเรียกไอลิ้ว จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัว เป็นผู้สมัคร สอบต.หมู่ที่สอง ตำบลโพรงจระเข้ หมายเลขหนึ่ง อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพรงจระเข้ ส่วนหนึ่งของชีวิต ข้ออุทิศเพื่อหมู่บ้านเรา สร้างงานต่อ ก่องานใหม่ หมู่บ้านเราต้องดีว่าเดิม ลิ้วคนเดิม เพิ่มเติมคือผลงาน อย่าลืม เข้าคู่ห้ากา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง